อัปเดตดวงชะตาชาวสิงห์กันนะคะในช่วง 1-15 สิงหาคมนะคะมีดาวประจำตัวของชาวสิงห์นะคะที่ยังคงเป็นมหาจักรนะรวมทั้งดาวลาภผลเดือนนี้เดินหน้าเข้าสู่การทับลัคนานะคะจะส่งผลเรื่องเงินทองผลประโยชน์มาถึงชาวสิงห์อย่างไรบ้างไปอัปเดตกันได้ในคลิปนะคะสำหรับท่านที่ทราบลัคนาราศีของตนเองและเป็นลัคนาราศีสิงห์รับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง 15 สิงหาคมถึง 14 กันยายนก็รับฟังได้ถ้าท่านเพิ่งเข้ามารับฟังเป็นครั้งแรกนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Hora59 นะคะ สำหรับดวงชะตาของชาวสิงห์นะคะในช่วง 1-15 สิงหาคมนะคะมีดาวพุธนะที่มีกำลังดีนะคะแล้วก็มีการโคจรช้าลงนิดนึงด้วยนะซึ่งดาวพุธเนี่ยเป็นดาวที่เกี่ยวเรื่องกับเงินเรื่องของลาภผลนะคะจะมาทับลัคนาชาวสิงห์นะคะสิ่งหนึ่งที่ชาวสิงห์ก็จะได้รับก็คือเรื่องของลาภผลการเงินนะซึ่งจะมากน้อยอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาเรื่องของดวงดาวตั้งรับในดวงของคุณด้วยนะคะอย่างไรก็ดีนะคะดาวพุธเป็นตัวแทนเรื่องของการสื่อสารเจรจาการ present งานต่างๆนะหรือช่วงนี้ใครมีนัดสัมภาษณ์งานก็มีโอกาสที่จะ ได้รับโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้นะคะดาวพุธนะคะเป็นตัวแทนเรื่องกดุมภะและลาภะนะดังนั้นชาวสิงห์ก็จะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องผลประโยชน์เรื่องเงินทองนะคะ เรื่องเกี่ยวข้องกับเอกสารเรื่องการวิ่งเต้นต่างๆนะถือว่ามีโอกาสมีแนวโน้มที่จะได้โชคลาภเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินทองเข้ามาสำหรับชาวสิงห์นะคะอย่างไรก็ดีนะคะดาวพุธนะมีการโคจรไม่ปกตินะถือว่าบางช่วงก็ถือว่ารอคอยเงินนะเงินมาช้าหน่อยนะคะหรือว่า เรื่องการเจรจาบางทีก็พูดหลายครั้งนะหรือว่าใช้เรื่องของการจ้ำจี้จ้ำไชกว่าจะได้ผลงานได้เงินได้ลาภมานะคะสำหรับดาวประจำตัวของชาวสิงห์เดือนนี้ยังคงมีมาตรฐานเป็นมหาจักรอยู่ในภพเรือนวินาศนะคะอยู่ร่วมกับดาวพระเกตุด้วยนะซึ่งภพเรือนนี้นะคะ ก็เป็นกึ่งดีกึ่งเสียนะจะบอกว่าดีทั้งหมดก็ไม่ได้จะบอกว่าเสียเลยก็ไม่เชิงนะเรียกว่าเป็นภพเรือนที่ ถ้าทำเรื่องแก้ปัญหาก็ถือว่าจะมีงานเข้ามาให้ทำมากนะคะเรื่องงานเบื้องหลังเรื่องความยุ่งยากต่างๆนะซึ่งจะเกี่ยวข้องกับภพเรือนนี้ก็คือถ้าเป็นงานเป็นการก็จะได้รับเงินจากเรื่องเหล่านี้นะคะ ในขณะเดียวกันเป็นภพเรือนที่มักจะส่งผลให้เกิดสิ่งที่คาดไม่ถึงบ่อยนะเช่นเรื่อง การงานที่มักจะต้องแก้ไขปัญหาเรื่องสิ่งที่คาดไม่ถึงก็เกิดขึ้นทำให้จะต้องเหงื่อแตกแก้ไขหรือว่ารู้สึกเหน็ดเหนื่อยเป็นพิเศษในช่วงนี้นะคะดาวประจำตัวเป็นมหาจักรนะส่งผลให้เรื่องของความเหน็ดเหนื่อยช่วงนี้ก็มากหน่อยนะทำอะไรก็มักจะต้องพยายามมากขึ้นนะคะเรื่องของ ลาภผลอะไรกว่าจะได้มาช่วงนี้ต้องบุกบั่นฝ่าฟันต้องลงมือลงแรงทำด้วยตัวเองนะคะใช้ใครไปหยิบจับทำก็มักจะไม่ได้เรื่องได้ราวนะจำเป็นที่จะต้องลงมือทำดังนั้นความเหน็ดเหนื่อยในช่วงนี้นะคะก็นำมาซึ่งเรื่องเงินทองนะคะการแก้ไขปัญหาหรือเรื่องการควบคุมอารมณ์ก็ต้องมีมากขึ้นนะเนื่องจากมันจะมีเหตุให้เราเนี่ย รู้สึกยุ่งยากวุ่นวายมากขึ้นด้วยนะคะแต่มีข้อยกเว้นนะสำหรับใครที่ช่วงเวลานี้ไปปลีกวิเวกนะคะหรือว่าคุณเดินทางไกลนะหรือคุณอยู่ในช่วงระหว่างพักผ่อนหรือหยุดเบรกอะไรสักอย่างหนึ่งถือว่าจะเป็นเรื่องดีก็คือคุณได้กลับเข้าสู่สภาวะสงบเงียบนะหรือว่าแยกตัวปลีกตัวออกจากสังคมอันนี้ถือว่าโอเคนะคะสำหรับดวงดาวในเดือนนี้นะคะมีแนวโน้มการโคจรผิดปกติหลายดวงนะเป็นทั้งเรื่องดาวพุธดาวศุกร์และดาวเสาร์นะคะดาวศุกร์ของชาวสิงห์นะเป็นดาวเรื่องงานนะคะเรื่องกลุ่มเพื่อนแวดวงสังคมดังนั้นเมื่อถอยองศาลงนะคะการงานในเรื่องที่ต้องเกี่ยวข้องกับคนหลายฝ่ายหลายส่วนก็ถือว่าอาจจะเป็นลักษณะเรื่อยๆนะไม่ได้ว่าเดินหน้าหรือคืบหน้าอย่างรวดเร็วนะเป็นลักษณะช้าๆนะคะชาวสิงห์ก็อาจจะมีการไปพบปะพบหาเพื่อนกลุ่มเก่ากลุ่มเดิมได้นะเช่นการนัดรวมกลุ่มรวมทีมของเพื่อนเก่านะคะการเลี้ยงรุ่นต่างๆนะหรือมีเหตุให้ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของ คนที่เคยคลุกคลีเคยรู้จักมาก่อนนะคะบางท่านนะคะมีเหตุให้ต้องไปเกี่ยวข้องกับคนรักเก่าหุ้นส่วนเดิมเนี่ยลักษณะนี้โดยเหตุจำเป็นหรือบังเอิญก็ได้นะคะสำหรับดาวเสาร์ที่เล็งลัคนานะคะอันนี้เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ชาวสิงห์นะคะอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยกับเรื่องคนรอบตัวนะทำอะไรก็มักจะเจอคนที่แบบแปลกๆนะหรือว่า เหนี่ยวนำเรื่องของความเครียดความทุกข์เกี่ยวข้องกับการทำงานการร่วมหุ้นลงทุนนะหรือเรื่องการคบหาต่างๆช่วงนี้ก็มักจะดีช่วงแรกๆพอคบหาไปก็มักจะมีเรื่องของความลำบากใจหรือเรื่องของข้อจำกัดอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะสำหรับชาวสิงห์ช่วงนี้ดาวเสาร์ก็เดินถอยด้วยเหมือนกันนะดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนอรินะคะดังนั้นเรื่องความกดดันเรื่องความเครียดต่างๆก็อาจจะอยู่ในสภาวะที่ควบคุมได้ดีขึ้นนะคะเนื่องจากคุณอาจจะมีประสบการณ์เยอะขึ้นนะความใจเย็นความสุขุมรอบคอบก็อาจจะส่งผลให้คุณเนี่ย balance จัดการเรื่องต่างๆเหล่านี้ได้ดีขึ้นนะคะบางท่านก็มีเหตุให้ศัตรูคู่แข่งผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยจับจ้องหรือกดดันเนี่ยมีเหตุให้ห่างหายกันไปหรือว่าลดดีกรีเรื่องของความเครียดต่างๆลงได้นะคะสำหรับดวงดาวที่ส่งผลกับทุกราศีทุกลัคนาช่วงนี้นะคะก็คือดาวคู่73ซึ่งเป็นคู่เปลี่ยนแปลงคู่เรื่องของความเป็นอุปสรรคนะก็คือมันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างในชีวิตที่มีเหตุให้จบลงนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องของการตัดสินใจแผนการต่างๆนะมีแนวโน้มว่ามันเปลี่ยนแปลงได้ในช่วงนี้นะคะเรื่องของ อุปสรรคที่เกิดขึ้นนะจากเรื่องของหุ้นส่วนนะคะเรื่องคู่ค้าคู่สัญญานะคือทำงานไปเนี่ยก็อาจจะแก้ไขปัญหาไปด้วยนะมีเรื่องของการปรับตัวบ่อยนะคะรวมไปถึงก็เป็นคู่แห่งเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งการแตกหักได้ง่ายดังนั้นใครที่ มักมีทัศนคติไม่เห็นด้วยกับคนที่อยู่ใกล้ตัวนะหรือการพูดคุยกับเรื่องคู่ครองคนคบหาเนี่ยมันก็มีเหตุให้ที่จะต้อง เห็นต่างกันได้ง่ายนะเนื่องจากดวงดาวยังส่งอิทธิพลในส่วนนี้อยู่นะคะโดยภาพรวมนะถือว่าชีวิตของชาวสิงห์ในช่วงครึ่งแรกสิงหาคมนะคะคุณก็มีความเหน็ดเหนื่อยนะด้วยมาตรฐานมหาจักรทำอะไรก็มักจะต้องเหน็ดเหนื่อยกว่าปกตินะคะลูกค้าก็ยากขึ้นนะการงานก็อาจจะซับซ้อนนะคะแต่โชคดีว่าคุณมีดาวที่เกี่ยวข้องกับลาภผลมาทับลัคนาพอดีก็ส่งผลให้เรื่องของความเหน็ดเหนื่อยต่างๆความฝ่าฟันความแบกรับนะในที่สุดก็จะกลายเป็นลาภผลและการเงินที่มาถึงตัวชาวสิงห์นะคะสำหรับบรรยากาศครัวเรือนและครอบครัวของชาวสิงห์นะคะดาวตัวแทนเรื่องนี้คือดาวอังคารนะยังคงทับลัคนาก็ถือว่าคุณก็มีโชคเรื่องของครอบครัวเรื่องการผลักดันเรื่องการสนับสนุนนะคะบางอย่างที่ได้มาจากเรื่องของครอบครัวเครือญาตินะคะมีโชคจากเรื่องของพันธุนะก็คือเรื่องสินทรัพย์บ้างเรื่องบ้านช่องที่อยู่อาศัยนะคะเรื่องรถรายานพาหนะสิ่งเหล่านี้ยังคงเกื้อหนุนกับชาวสิงห์อยู่นะคะอาจมีจังหวะบางช่วงที่ไม่ค่อยได้เจอครอบครัวเนื่องด้วยภาระหน้าที่การงานหรือว่าเดินทางบ่อยก็ได้นะคะหรือคุณมีสินทรัพย์ก็จริงแต่คุณไม่ค่อยได้ใช้ได้อยู่นะก็เป็นลักษณะนี้ได้นะคะสำหรับชาวสิงห์ที่เป็นโสดนะคะหรืออยู่กับหมู่เพื่อนเยอะเดือนนี้ดาวเกี่ยวกับเพื่อนฝูงนะเรื่องงานเรื่องเกี่ยวข้องกับมิตรสหายทับลัคนานะแต่มีการโคจรถอยหลังก็อย่างที่บอกว่า อาจจะมีเรื่องการงานถ้าทำเป็นทีมเป็นกลุ่มก็เป็นไปอย่างช้าๆในขณะเดียวกันการพบปะมิตรสหายเก่าเดิมนะคะการย้อนกลับไปในแวดวงสังคมที่เคยคบหาหรือหาผลประโยชน์ก็อาจจะมีลักษณะนั้นกลับมาก็คือย้อนกลับไปพบคนเก่าๆนะคะช่วงเวลานี้นะคะจะคบหาพบปะใครก็มักจะมีลักษณะถูกเอาเปรียบได้ง่ายนะคะมีคนที่คอยจ้อง อาจจะเอาผลประโยชน์นะหรือมักเจอคนที่ไม่ค่อยดีได้เนื่องจากดาวเสาร์ยังคงเล็งลัคนาชาวสิงห์นะคะสำหรับเรื่องสุขภาพนะคะดาวประจำตัวไปอยู่ในภพเรือนวินาศนะคุณระมัดระวังเรื่องสุขภาพที่คาดไม่ถึงนะคะเรื่องของการถูกกักตัวนะหรือเป็นเหตุที่จะต้องอยู่ห่างผู้คนนะเนื่องด้วยอาการป่วยหรือการล้มหมอนนอนเสื่อต้องระมัดระวังนะคะระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะคะจากการเดินเหินการขับรถขับราต่างๆนะรวมทั้งเรื่องของการพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนคติอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเพราะว่ามีแนวโน้มทะเลาะได้ง่ายนะเนื่องจากดาวคู่แตกหักนะคะก็ส่งผลกับลัคนาของชาวสิงห์โดยตรงนะคะ เป็นข้อมูลให้ไว้สำหรับชาวสิงห์นะคะสำหรับดวงชะตาในช่วง 1-15 สิงหาคมขอส่งข่าวสารถึงกัลยาณมิตรชาวสิงห์นะคะท่านใดที่อยากจะทำบุญนะหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องการเสริมดวงเสริมชะตานะหรือช่วงนี้รู้สึกว่าความเปลี่ยนแปลงมาเยือนเราหลายด้านหลายส่วนนะคะผู้สนับสนุนช่องของเรานะคะเป็นสะพานบุญให้ชาวสิงห์ได้ทำบุญได้โดยง่ายนะคะสะสมบุญเอาไว้นะความเปลี่ยนแปลงในชีวิตจะได้ปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะช่วงเวลานี้ก็ยังมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากชาวสิงห์ด้วยนะคะ
สิทธิพิเศษนะคะสำหรับผู้ที่เข้าฟังคลิปของช่อง Hora59 นะคะหรือคุณได้แวะเวียนผ่านมาได้ยินได้ฟังนะคะผ้าดิบสำหรับบริจาคนะคะจากราคา159 บาทนะคะพิเศษสำหรับผู้ที่เข้าฟังคลิปนี้เพียง120 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นผ้าขนาดพิเศษนะเรียกว่าเหมาะสำหรับเรื่องของการทำบุญเสริมดวงเสริมชะตานะคะหรือใครอยากจะทำบุญวันเกิดนะหรือว่าต้องการเป็นผู้ให้เฉยๆนะคะสามารถที่จะให้ทางแอดมินนะคะส่งต่อให้กับกู้ภัยมูลนิธิได้นะคะเป็นสะพานบุญให้หรือว่าให้จัดส่งไปที่บ้านของคุณนะเพื่อไปบริจาคเองก็ได้นะคะ วิธีการสั่งซื้อนะคะก็คือแอดไลน์ @boon59 นะคะมีเครื่องหมายแอดด้วยนะคะแล้วก็แจ้งว่ารับกี่ชุดนะชุดเดียวก็ได้นะคะเป็นวัสดุสิ้นเปลืองนะคะที่ทางกู้ภัยมูลนิธิก็ใช้ในเรื่องของการห่อหุ้มร่างผู้เสียชีวิตนะคะหรือใช้ในการเคลื่อนย้ายนะคะการปกคลุมหุ้มห่อนะจุดที่ไม่สวยงามหรือไม่เรียบร้อยนะคะท่านใดสนใจนะคะก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามได้นะคะขอให้ทุกท่านนะคะที่ได้รับฟังคลิปนี้นะขอให้มีโชคมีลาภทุกท่านนะคะได้หยิบจับเงินทองก้อนใหญ่เกิดปาฏิหาริย์ทางการเงินนะคะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ดีขึ้นโดยฉับพลันนะคะ